สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ตามเจ้าของไร่ไปครับ ค่อยก็เงืดอย่างหนึ่ง <laughs> โอ้ยไปสักห้าไร่ห้าไร่ครับ วิ่งมาตั้งกี่โลเนี่ย ถ้าจากบ้านมาก็น่าจะต้องมีสามสิบโลแล้วแหละ โอ้ดินงามแต่ดินแดง เดี๋ยวมาดูว่าจากถนนใหญ่นะครับเนี่ย จะเข้าไปกี่กิโล ผมได้ยินว่าห้าไร่ผมก็แบบ แถวนี้ แถวนี้บอกแถวนี้ครับ เนี่ยมันจะเข้าเขตจังหวัดอะไรเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่คอนบุรีครับ โอ้ น่าจะต้องมีอีกประมาณรถมอไซค์วิ่งมาอย่างไกลอ่ะ วิ่งมาตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ถึงอ่ะ โอ้ไปฟังมหาลัยค่อยกับบอกมันไม่คุ้มแล้วครับคำว่าห้าไร่มันไม่คุ้มเราวิ่งมาขนาดนี้ มันหมดแล้วครับ ค่าน้ำมันเทรลเลอร์เรา ก็วิ่งมานี่ก็ประมาณ เนี่ย ทางหลวงคอนบุรียี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด เหมือนวนไปวนมานะ ผมก็ยังงงเหมือนกันแหละ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ บ่มีบ่ฮู้บ่ซื้อมากับบ่ฮู้ถามว่า เอ่อ บ่คุ้มแล้วทำทำไมครับ บางทีก็ ใจเขาใจเราครับ เขาก็เฮ็ดเอางาน งานมันมียากมีง่าย มีหมูมีหมามีกระดูก มีหลายอย่างครับ ยังไม่ถึงไร่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราวิ่งมาก็ประมาณ เอ่อ น่าจะยี่สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ น่าจะมีสามสิบขึ้นแล้วครับ นี่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง ดูแล้วสภาพนี้ไม่น่าจะมีข้าวโพด น่าจะต้องลึกกว่านี้ครับ ดูคนขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ น่าจะรู้แล้วครับ ถ้าจะเป็นร้อยเก้าห้ามันก็ดีหน่อยครับ มันประหยัดน้ำมัน แต่ตอนนี้เจ็ดร้อยนะครับ บอกก่อนเลยครับว่าเอาเอาเลี้ยวเลี้ยวไหวไหมทาง อย่าฝ่ามาเด้อทางหลังเด้อขอตีโค้งหน่อยเด้อ เอ สุดๆครับ อือหือขนาดตีตีวงขนาดนี้ครับ อู้หู ต้นไม้ครับ พลาดไม่ได้แล้วครับพลาดนี่เราเจ๊งนะครับต้นไม้ ตีวงไกลแล้วครับ อ่ามันก็สิพ้อคน อีกประเภทหนึ่งก็สิว่า รถกูส่ำนี้กูจอดไสก็ได้ครับเนี่ย ถ้าเกาะล้มจะน่าเกลียดไหมเนี่ย เฮ้ยหน่อ ลึกไหมเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่า ลึกไม่ลึก อยู่ไกลไหมเอ้าคือเลี้ยวแล้วบ่นี่ แล้วเราจะเข้าได้ไหมนะ โอ้ยเนาะ โอ้ หมดสิทธิ์เลยครับ แล้วสายไฟอย่างเงี้ย หมดสิทธิ์แล้วครับเข้าไม่ได้ แล้วเข้าไปอย่างลึกเลยโอ้ เบื่ออย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะโยกได้หรือไม่ได้สายไฟอยู่ข้างบนอีก เนี่ย โอ้ เงินสามพัน เนี่ยครับสายไฟเส้นเนี่ย ย้อยลงมาอีก มันเข้าไม่ได้ โยกดูนะ โยกไม่ได้ครับ โอ้ละหมาดแต่เรา เข้านี่ไหวไหมเนี่ย ไม่มีคนยกสายไฟให้ด้วยเนี่ย เนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับพี่นะ โอ้ เจ้าของให้ก็อยากได้เกี่ยวเอาแล้วไม่พาเรามา ทางมันแคบเลยครับมันน่าจะมาช่วยเราดูสายไฟดูอะไรหน่อย ขี่รถนำหน้าไปอย่างเดียวเลย โอ้ผมไม่อยากเกี่ยวเลยเขาละหาอะไรนี่ เขาไม่ได้กับกลับตัว เนี่ยครับมันมันหน้างานเราไม่รู้จัก เราไม่รู้ว่าอยู่แค่ไหนนี่มาตั้งสามสิบโล ท้ายไม่ได้เกี่ยวเข้าไม่ได้ ก็เออพานำพาเรามาน่ะน่าจะมาดูสายไฟดูทางดูอะไรมันแคบ มันเข้าไม่ได้ก็ อืมมาชี้นิ้วปุ๊บแล้วก็ขี่รถกลับเลย ตามคันนั้นไปตามหกล้อหกล้อเขาก็ไปอย่างเดียวครับ โอเคครับกลับ